เส้นเลือดฝอยที่บริเวณใบหน้ารักษาได้ไหมเนาะเส้นเลือดฝอยที่บริเวณใบหน้านะเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะคะหนึ่งฮอร์โมนค่ะฮอร์โมนเพศหญิงหรือว่าเอสโตรเจนของเรานะคะจะกระตุ้นให้เกิดเส้นเลือดฝอยที่ใบหน้านะคะบางคนเริ่มเป็นตอนวัยรุ่นเนี่ยก็จะเริ่มมีเส้นเลือดฝอยที่หน้ากันแล้วนะคะซึ่งบางคนมีเส้นเลือดฝอยที่หน้าจนแก่ยังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองมีเพราะว่ามันอยู่กับเราแล้วก็กลมกลืนกับใบหน้าเราถ้าเกิดว่าไม่ได้มีความกังวลใจอะไรก็ไม่จำเป็นต้องรักษาปล่อยไว้อย่างนั้นได้เลยนะคะสองเส้นเลือดฝอยที่หน้านะคะอาจจะเกิดจากโรคผิวหนังบางอย่างเช่นโรค rosacea นะคือโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังชนิดหนึ่งนะคะที่เกิดจากการที่ร่างกายเราเนี่ยเปลี่ยนอุณหภูมิบ่อยๆเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเครียดเปลี่ยนเครื่องสำอางบ่อยๆพวกนี้จะมีเส้นเลือดฝอยขึ้นนะคะโดยเฉพาะตรงบริเวณกลางหน้าไม่สวยไม่งามเนี่ยเราก็สามารถจี้ด้วยเลเซอร์ได้เลยค่ะสามนะคะเกิดจากปัจจัยภายนอกนะคะก็คือการทายาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์นั่นเองค่ะซึ่งเรารู้กันดีนะคะว่าสเตียรอยด์นะคะไม่ควรทาที่บริเวณใบหน้านานนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ควรทาเกินสองสัปดาห์เลยนะคะถ้าเกิดทาเกินสองสัปดาห์แล้วอาจจะเกิด side effect ที่เกิดเป็นเส้นเลือดฝอยบริเวณใบหน้าได้ค่ะซึ่งก็จะเป็นถาวรเลยค่ะหมอพูดไปขนาดนี้แล้วแล้วหมอมีวิธีรักษาให้ไหมล่ะการรักษาเส้นเลือดฝอยที่หน้านะคะก็ต้องใช้การรักษาด้วยเลเซอร์เท่านั้นค่ะที่ใช้บ่อยมีอยู่สองชนิดนะคะหนึ่งก็คือ Pulse Dye Laser ค่ะสองก็คือ Long Pulse Nd YAG Laser นะคะซึ่งสามารถยิงเส้นเลือดฝอยนะคะเส้นเล็กเส้นใหญ่ได้เลยค่ะ